ไปลูกไป อ่าตอนนี้กำลังสิเดินทางไป เข้าคิว ขึ้นรถน้ำเพิ่น เอาก็ได้ เอาตอนนี้กำลังสิย่างขึ้นรถไฟจ้า
ตู้เบอร์หกเลี้ยวซ้ายเด้อ
ไปหลวงพระบาง
โดย ตู้เบอร์แปดเลี้ยวซ้ายเด้อ
คือเบอร์แปดโอเคขอบใจ
โดยเลี้ยวซ้ายขึ้นขึ้นเลย
ต้องรู้ว่าเขาสิขึ้นเบอร์ใดต้องถามเพิ่น ต้องถามเพิ่นว่าเขาไปแขวงใดแล้วก็ขึ้นบุกี้ให้บันทึกว่าซันเดย์ คือเมื่อคือเมื่อกี้นี่เน้นไปอัน อันไปบ่แตนแล้วแม่นขึ้นเบอร์หนึ่ง ไปหลวงพระบางไปขึ้นเบอร์แปด อันนี้หากก็เบอร์ห้าพูนเฮาสุดท้าย นะ
สี่ แปด สอง ได้จอดอยู่ที่รถไฟหมายเลขหนึ่ง กรุณาเรียงแถวเป็นระเบียบตามที่ของตู้รถไฟ หกกิโลสีไหนสีขาว น้อยมานำกรุณาเบิ่งแยงป้ายบอกทางให้ดี หนังสือสารต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดเหตุ กรณี
แสดงว่าของเขาเบอร์แปด สุดท้ายมือเลยแบบนี้นะ นะ
排队上车，不要越过安全红线，注意安全。带小孩的旅客，请照看好您的小孩，以免走散。旅客们，请不要在站台上奔跑，注意安全，以免发生意外。Ladies and gentlemen, the train number C eight two.